จึงเป็นคำถามในยุคปัจจุบันนะครับว่าจริงๆแล้วเราควรใส่เมมโมรี่เข้าไปในมือถือไหมหรือถ้าจำเป็นเราควรจะเลือกเมมโมรี่แบบไหนและเวลาใส่เมมโมรี่เข้าไปในมือถือครั้งแรกเนี่ยควรเซตการตั้งค่าอะไรบ้างนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกับผมนายตึงหนืดอีกเช่นเคยนะครับเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ผมอยากจะพูดมานานมากแล้วนะครับโดยเฉพาะช่วงหลังๆเนี่ยเจอปัญหาจากเมมโมรี่เนี่ยเยอะมากเลยครับคุณผู้ชมก่อนอื่นผมอยากจะเล่าให้ฟังนะครับว่าปัญหาที่เจอที่เกิดจากเมมโมรี่ที่เอามาใส่ในมือถือเนี่ยเกิดอะไรกับมือถือของเราได้บ้างนะครับผมจะยกตัวอย่างจากปัญหาที่ผมเจอบ่อยนะครับแอปเด้งแอปค้าง touch screen ไม่ได้ touch screen หน่วงหน้าจอกระพริบเครื่อง restart เองถ่ายรูปไม่บันทึกวิดีโอกระตุกนี่ก็เป็นหลักๆที่ผมจะพอจำได้นะครับกับปัญหาที่เกิดจากเมมโมรี่นั่นเองนะครับซึ่งพอผมถอดเมมโมรี่ออกจากเครื่องมือถือมาดูเนี่ยก็พบว่าที่เจอส่วนใหญ่เลยก็คือเป็นเมมโมรี่ที่เก่ามากๆความเร็วในการเขียนข้อมูลต่ำแล้วก็บางกรณีนะครับเป็นเมมโมรี่ที่ไม่ได้มาตรฐานนั่นเองนะครับจึงเป็นคำถามในยุคปัจจุบันนะครับว่าจริงๆแล้วเราควรใส่เมมโมรี่เข้าไปในมือถือไหมหรือถ้าจำเป็นเราควรจะเลือกเมมโมรี่แบบไหนและเวลาใส่เมมโมรี่เข้าไปในมือถือครั้งแรกเนี่ยควรเซตการตั้งค่าอะไรบ้างนะครับเดี๋ยววันนี้นายตึงหนืดจะมาตอบทุกข้อเลยครับผมข้อแรกนะครับเราควรใส่เมมโมรี่ไหมผมต้องถามกลับไปว่ามือถือที่คุณผู้ชมใช้เนี่ยหน่วยความจำในเครื่องมันพอไหมอย่างเช่นผมใช้มือถือ Oppo Reno 4 ที่มีหน่วยความจำเยอะถึง100 กว่ากิกเนี่ยถ้าถามผมตอนนี้มันไม่จำเป็นสำหรับผมแน่นอนครับเพราะว่าหน่วยความจำของเครื่องเนี่ยตอนนี้ผมใช้มันก็ไม่เต็มอยู่แล้วนะครับมันเต็มยากมากๆเพราะว่ามันเยอะมากๆแต่ถ้าเครื่องของคุณผู้ชมเนี่ยมีหน่วยความจำน้อยอย่างเช่น 32 กิก 16 กิกเนี่ยตรงนี้ผมแนะนำให้ใช้แน่นอนครับเพราะว่าในทุกวันนี้เนี่ยเจ้าเมมโมรี่เนี่ยมันมีหน้าที่ในการเก็บรูปภาพเก็บวิดีโอที่ถ่ายจากกล้องมือถือของเรานั่นเองนะครับต่อมาข้อ 2 แล้วถ้าจำเป็นต้องใช้เมมโมรี่เนี่ยเราควรเลือกเมมโมรี่แบบไหนนะครับผมคงไม่พูดหลักวิชาการให้คุณผู้ชมงงหรอกครับแต่ว่าให้สังเกตง่ายๆครับเวลาที่คุณเลือกซื้อเมมโมรี่นะครับไม่ว่าจะซื้อทางหน้าร้านหรือว่าซื้อในห้างหรือว่าซื้อในเว็บไซต์ต่างๆเนี่ยผมแนะนำให้คุณผู้ชมดูที่ค่าความเร็วในการเขียนข้อมูลครับหรือถ้ามันดูยากเกินไปอีกให้คุณผู้ชมดูง่ายๆเลยครับดูที่ประกันของ Memory แล้วประกันของ Memory เจ๋งๆเนี่ยมันควรมีเท่าไหร่ดีล่ะนายตึงหนืดอย่างเช่น Memory ที่ผมใส่ในกล้องตอนนี้นะครับตัวนี้เนี่ยเป็น Memory ที่ค่อนข้างครบเครื่องนะครับสามารถใส่ในกล้องที่ถ่าย slow motion ถ่าย 4K ได้แบบสบายๆเลยนะครับเจ้า Memory ตัวนี้มีประกันตลอดชีวิตครับใช่แล้วครับอย่างที่ขึ้นให้ดูตรงนี้นะครับจะเห็นว่ามันระบุว่าประกันตลอดชีวิตแต่ถ้าระดับรองลงมากว่านั้นนะครับมันจะมีประกันถึง10 ปีเลยนะครับ มีประกันนานมากๆ สังเกตแค่ตรงนี้แล้วก็ไปเลือกว่าจะเอาขนาดไหนให้เหมาะตามความต้องการของคุณผู้ชมนั่นเองนะครับผมหลังจากที่เราได้ memory ที่เราต้องการแล้วนะครับหรือว่ามีคนให้เรามาใช้ต่อเนี่ยสิ่งต่อมาเราควรจะทำอะไรในครั้งแรกที่เราใส่ memory นี้เข้าไปในเครื่องบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับผมไปกันเลยครับ
เอาละครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาเริ่มการเซตการตั้งค่านะครับสำหรับการใช้ memory ครั้งแรกนะครับเราควรทำอะไรก่อนที่เราจะใช้งานมันจริงๆนะครับอย่างตรงนี้ผมใส่เข้าไปแล้วนะครับเป็น memory ขนาด 15 กิกนั่นเองนะครับสิ่งแรกที่ผมอยากให้คุณผู้ชมเข้าไปตั้งค่าก็คือไป format SD card นะครับล้างทั้งหมดนะครับแล้วก็เซตให้มันรู้จักกับเครื่องมือถือของเรานั่นเองนะครับโดยในที่นี้ผมจะใช้มือถือ Oppo Reno 4 ในการสาธิตนะครับอันดับแรกเราจะเข้าไปที่การตั้งค่าเลยครับ ปึ๊บหลังจากที่เราเข้ามาในการตั้งค่าแล้วนะครับให้คุณผู้ชมเลื่อนลงมาครับ ไปที่เมนูการตั้งค่าเพิ่มเติมตัวนี้ครับ ปึ๊บหลังจากเข้ามาในการตั้งค่าเพิ่มเติมแล้วนะครับต่อมาให้คุณผู้ชมไปที่หัวข้อแรกเลยครับก็คือที่เก็บข้อมูลนั่นเองนะครับเข้าไปเลยครับปึ๊บ หลังจากเข้ามาในที่เก็บข้อมูลแล้วนะครับเราจะเห็นว่าตรงนี้เนี่ยมันจะโชว์ค่าหน่วยความจำของเครื่องนะครับแล้วก็ต่อมาเนี่ยจะเป็นค่า SD card ตัวนี้ครับก็คือ SD card ของเรานั่นเองนะครับให้คุณผู้ชมเข้าไปเลยครับปึ๊บหลังจากที่เราเข้ามาในหัวข้อ SD card แล้วนะครับผมอยากให้คุณผู้ชมสังเกตที่เมนู Format Memory Card ตัวนี้ครับนั่นก็คือเป็นการล้างข้อมูลใน SD card นะครับถึงแม้ว่า Memory ที่เราใส่ไปใหม่เนี่ยมันจะไม่มีหน่วยความจำอะไรเลยแต่เราควรจะ Format ให้มันรู้จักกับค่าของมือถือก่อนนะครับมันจะช่วยให้การทำงานของมือถือแล้วก็ Memory Card เนี่ยเสถียรมากขึ้นครับเราก็มาเลือกที่เมนู Format Card SD กันเลยนะครับปึ๊บพอเราเข้ามาแล้วนะครับให้คุณผู้ชมคลิกที่ปุ่มลบการ์ด SD ตัวนี้เลยนะครับ ปึ๊บในกรณีที่คุณผู้ชมตั้งรหัสล็อกหน้าจอไว้นะครับเราต้องป้อนรหัสผ่านยืนยัน1ครั้งนะครับในการลบ SD card นั่นเองนะครับจากนั้นให้เราคลิกที่การลบ SD card อีก1ครั้งนะครับ ปึ๊บ ระบบมันก็จะเริ่มทำการ format SD card memory card ของเราแล้วนะครับ เรียบร้อยครับหลังจากที่รอมัน format มาสักครู่เนี่ยมันก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับจากนั้นให้เราคลิกที่ปุ่มตกลงได้เลยครับ ปึ๊บหลังจากคลิกที่ปุ่มตกลงแล้วนะครับมันก็จะเด้งกลับมาที่หน้าเมนูเก็บข้อมูลนั่นเองนะครับให้เรากลับเข้าไปที่หัวข้อการ์ด SD อีกหนึ่งครั้งนะครับเข้าไปเลยครับปึ๊บหลังจากนั้นต่อมาให้คุณผู้ชมสังเกตที่หัวข้อ บันทึกไฟล์ภายใต้ SD card นั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าคุณผู้ชมต้องการให้ข้อมูลเหล่านี้เนี่ยถูกบันทึกลงไปใน SD card ทั้งหมดนะครับ ให้คุณผู้ชมมาเปิดการตั้งค่าให้หมดเลยครับ การบันทึกหน้าจอเราก็เปิดนะครับปึ๊บ ให้เก็บไว้ใน SD card ภาพที่แคปจากหน้าจอเราก็เปิดไปเลยปึ๊บ มันก็จะถูกเก็บไว้ใน SD card แล้วก็ไฟล์ที่เราได้รับจากบลูทูธเนี่ย ถ้าต้องการให้มันลง SD card เราก็เปิดไปเลยครับปึ๊บ เรียบร้อยครับ ข้อมูลเหล่านี้นะครับ เวลาที่เรามีการบันทึกหน้าจอแคปภาพหน้าจอเนี่ย มันก็จะถูกบันทึกลงไปใน Memory Card โดยอัตโนมัติเลยครับผม โอเคครับ กลับออกมาหน้าจอหลักนะครับ ต่อมาเรามาเซตในส่วนของกล้องถ่ายรูปหรือว่าถ่ายวิดีโอของเครื่องกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปในกล้องถ่ายรูปกันเลยนะครับปึ๊บ ในกรณีที่คุณผู้ชมต้องการตั้งค่าให้รูปที่เราถ่ายหรือว่าวิดีโอที่เราถ่ายเนี่ยถูกบันทึกลงไปใน Memory แบบอัตโนมัตินะครับ เราต้องมาตั้งค่าด้วยนะครับ ซึ่งการตั้งค่าจะอยู่ที่ 3 ขีดตรงมุมขวาตัวนี้ครับ คลิกเข้าไปเลยครับปึ๊บ จากนั้นนะครับเราก็จะเห็นว่ามันมีเมนูการตั้งค่านะครับ เข้าไปเลยปึ๊บ หลังจากเข้ามาในเมนูการตั้งค่าของกล้องแล้วนะครับ ให้คุณผู้ชมสังเกตหัวข้อบันทึกลงใน SD card ก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับอย่างที่บอกไปแล้วนะครับ ถ้าเราต้องการให้รูปที่เราถ่ายหรือว่าวิดีโอที่เราถ่ายเนี่ยถูกบันทึกลง Memory Card แบบอัตโนมัตินะครับ ให้คุณผู้ชมมาเปิดฟังก์ชันตรงนี้ได้เลยครับ ปึ๊บจากนั้นมันก็จะมี pop-up เด้งขึ้นมาถามเพื่อยืนยันนะครับ ให้เราคลิกที่ปุ่มเปิดได้เลยครับปึ๊บ เรียบร้อยครับ เพียงเท่านี้เนี่ยรูปหรือว่าวิดีโอที่เราถ่ายจากกล้องมือถือเนี่ยมันจะถูกบันทึกลงไปใน Memory แบบอัตโนมัติเลยครับ และนี่ก็จะเป็นการเซตการตั้งค่าสำหรับการใส่ Memory ครั้งแรกในเครื่องมือถือของเราแบบง่ายๆนะครับ
และนี่ก็คือทั้งหมดนะครับเกี่ยวกับเรื่องราวของ memory กับมือถือของเรานั่นเองนะครับว่าถ้าเราใช้ memory ที่มันคุณภาพต่ำเนี่ยมันจะเกิดปัญหาอะไรกับเครื่องบ้าง แล้วเราควรจะใช้ memory แบบไหนบ้าง ใส่ memory ครั้งแรกควรจะเซตแบบไหนบ้างนะครับผมหวังว่าจะมีประโยชน์กับคุณผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับผมสุดท้ายนี้ฝากกดติดตามทุกช่องทางที่คุณดูนายตึงหนืดด้วยนะครับผมนายตึงหนืดจะนำอะไรดีๆ แบบนี้มาฝากคุณผู้ชมอยู่เรื่อยๆครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อน บ๊ายบาย